สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jolly Explained รายการที่จะหยิบคำถามง่ายๆ แต่ดันตอบยากอย่างไม่น่าเชื่อ มาค่อยๆแกะออกด้วยกัน อย่างมีรอยยิ้มค่ะ เคยไหมคะ อยู่ดีๆก็ยืนหน้ากระจก แล้วคิดว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่กันนะที่เราโตขึ้นขนาดนี้ ไม่ได้หมายถึงแค่โตในชีวิตนะคะ แต่โตจริงๆในทางกายภาพ สูงขึ้น น้ำหนักเปลี่ยน หน้าตาไม่เหมือนเดิม แต่เราไม่เคยสังเกตเห็นช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นเลย ทำไมกันนะ จริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยเติบโตอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกวันเซลล์นับล้านล้านตัวในร่างกายเรากำลังแบ่งตัว กระดูกค่อยๆยืด กล้ามเนื้อขยาย โครงสร้างภายในค่อยๆปรับ แต่ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นทีละนิดทีละน้อย ช้าจนสายตาเราและสมองของเราไม่สามารถสังเกตได้ทัน เพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบให้สนใจสิ่งที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เสียงดังที่โผล่มาเฉียบพลัน แสงวาบที่กระทบตา หรืออารมณ์ที่เปลี่ยนกระทันหัน แต่การเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้น สมองจะมองว่าปกติ จนไม่ต้องให้ความสนใจเลยด้วยซ้ำ แล้วเราโตจากทิศไหนกันก่อนแน่ ความจริงก็คือ เราไม่ได้โตจากหัวลงเท้า หรือจากเท้าขึ้นหัว แต่เราโตจากข้างในออกไปข้างนอกค่ะ ในวัยเด็ก หัวเราจะโตเร็วกว่าส่วนอื่น เพราะสมองพัฒนาไว พอโตขึ้น ขาและแขนจะยาวขึ้น เพราะกระดูกยาว มี growth plate ซึ่งจะขยายออกจากปลายกระดูกทั้งสองด้าน ทั้งด้านบนและด้านล่าง ช่วงวัยรุ่น growth plate ทำงานเต็มที่จนเราเริ่มสูงพรวด แล้วค่อยๆปิดลงเมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ หลังจากนั้นความสูงของเราก็จะคงที่ แต่ร่างกายยังเปลี่ยนแปลงในแบบอื่นๆต่อไป ทั้งผม เล็บ หรือแม้แต่กระดูกอ่อนของหู และจมูกที่ยังค่อยๆปรับรูปร่างตลอดชีวิต ดังนั้นการเติบโตของเราไม่ได้มีทิศเดียวค่ะ แต่มันเกิดขึ้นทั่วร่างกายพร้อมกัน เหมือนวงดนตรีที่แต่ละเครื่องบรรเลงจังหวะของตัวเอง แล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เราโต ร่างกายเรามีระบบควบคุมที่น่าทึ่งมากค่ะ มันเริ่มจากพันธุกรรมหรือ DNA ซึ่งเป็นพิมพ์เขียวของร่างกาย แต่สิ่งที่ทำให้พิมพ์เขียวนั้นเริ่มสร้างจริงก็คือฮอร์โมนการเจริญเติบโต หรือว่า growth hormone ที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้สมอง ฮอร์โมนนี้จะทำงานร่วมกับโภชนาการ การนอน และการออกกำลังกาย ตอนเด็กๆ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนนี้ได้ดีที่สุดตอนนอนหลับลึก ดังนั้น การนอนพอ กินดี และขยับตัวบ่อยๆ จึงไม่ใช่คำพูดสวยๆ จากพ่อแม่ แต่มันคือสูตรจริงของการโตเลยล่ะค่ะ แล้วทำไมบางคนสูงมาก บางคนเตี้ยมาก คำตอบคือ เพราะเราทุกคนมียีน และจังหวะการโตที่ไม่เหมือนกันค่ะ โดยทั่วไปแพทย์จะดูการเจริญเติบโตจากสิ่งที่เรียกว่า growth chart หรือกราฟมาตรฐานการเติบโต ซึ่งเก็บข้อมูลจากเด็กหลายหมื่นคนทั่วโลกนะคะ แล้วเฉลี่ยออกมาเป็น percentile อยู่ใน percentile ที่ 50 หมายถึงสูงเท่าค่าเฉลี่ย percentile ที่ 90 หมายถึงสูงกว่าคนทั่วไป ส่วน percentile ที่ 10 คือเตี้ยกว่าคนส่วนใหญ่ แต่สิ่งสำคัญคือ เกณฑ์เฉลี่ยไม่ได้มีไว้บอกว่าใครผิดปกติ มันมีไว้แค่อ้างอิง เพื่อดูแนวโน้มเท่านั้นค่ะ บางคนพ่อแม่ตัวเล็ก แต่ลูกกลับสูง เพราะยีนข้ามรุ่น บางคนพ่อแม่สูง แต่ลูกอาจไม่สูงเท่า เพราะยีนบางส่วนแสดงออกได้ไม่เต็มที่ เพราะถ้าเตี้ยหรือสูงกว่าปกติจริงๆ ก็อาจเกิดจากฮอร์โมน หรือยีนบางตัวที่ผิดปกติ เช่น dwarfism หรือการแคระ เกิดจากยีนที่ทำให้กระดูกยาวไม่ยืดออกตามปกติ Gigantism ซึ่งเป็นลักษณะตรงข้ามนะคะ คือมีความสูงใหญ่ เกิดจากฮอร์โมนการเจริญเติบโตหลั่งมากเกินไปในวัยเด็ก แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้คุณมีค่าน้อยลงเลยนะคะ เพราะร่างกายแต่ละคนก็มีจังหวะและความงามในแบบของตัวเอง เราก็เลยไม่เคยเห็นตัวเองโตขึ้น เหมือนเราค่อยๆเติมเส้นบางๆลงบนภาพเดียวกันทุกวัน จนวันหนึ่งมันกลายเป็นภาพใหม่โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ถ้าให้มองอีกมุมนะคะ มันก็เหมือนชีวิตเลยค่ะ ถ้าเราผ่านเรื่องราวเล็กๆทุกวัน ความผิดหวังเล็กๆน้อยๆ ความสุขจิ๋วๆ ความพยายามที่ไม่มีใครเห็น แล้วอยู่ดีๆ วันหนึ่งเราก็หันกลับไปมองตัวเองแล้วพูดว่า เรามาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เพราะบางการเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เราเห็น แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราเป็น เป็นตัวเราที่แข็งแรงขึ้น เข้าใจมากขึ้น อดทนมากขึ้น แม้จะไม่มีภาพ before and after ให้ดู แต่เรากำลังเจริญเติบโตอยู่จริงๆ ทุกวันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าใน Jolly Explain กับคำถามใหม่ที่อาจทำให้คุณยิ้มกับชีวิตอีกนิดนึงค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย